สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้นายรักต้นไม้จะพาท่านผู้ชม มาปลูกต้นสัก ข้างรั้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับว่าจะปลูกระยะเท่าไหร่สำหรับต้นสัก ข้างรั้วของท่าน ที่จะให้ต้นอวบใหญ่แล้วก็ไม่เสียพื้นที่มากครับท่านผู้ชมนายรักต้นไม้มีคำตอบนะครับว่าควรปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดี พามาชมของจริงๆของแท้ๆครับท่านผู้ชมอยู่ข้างรั้วเลยครับ เราจะไปติดตามชมครับท่านผู้ชม นี้เป็นต้น ต้นอะไรครับน้องปุนปุน
สักทอง
อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชม หลานชายนายรักต้นไม้นะครับตอบได้ด้วยครับ อันนี้เป็น สักทองที่อยู่ ข้างถนนนี้ครับท่านผู้ชมที่นายรักต้นไม้ปลูกไว้ที่ข้างนาแล้วก็ ติดป่าอ้อยนี้ครับทางที่คนสัญจรไปมาครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม มีหลายท่านถามมานะครับว่าควรปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดีนะครับถ้าปลูกริมรั้วเลยนะครับอันนี้เป็นระยะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าระยะ ต้นจากขวาไปซ้ายนี้ห่างกันอยู่ที่ ไม่ถึงสามเมตรครับท่านผู้ชม แต่ ก่อนหน้านั้นจะมีต้นหนึ่งอยู่ตรงกลางตรงนี้ครับแล้วก็ตายไปเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ต้นซ้ายมือครับ นั้นคือระยะแค่หนึ่งเมตรยี่สิบเองนะครับท่านผู้ชม แล้วเขายังมีความเติบโตขนาดนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอย่าไปคิดนะครับว่า มันจะต้นผอมครับเพราะว่าเราปลูกอยู่ข้างรั้วเราไม่ได้ไปปลูกติดกับคนอื่นครับถ้าเป็นแปลงหรือว่าปลูกในพื้นที่เยอะๆนะครับนายรักต้นไม้แนะนำให้ปลูกระยะสองคูณสอง ครับก็จะเป็นการดีหรือสามคูณสองก็จะเป็นการดีครับท่านผู้ชม แต่นี่เราปลูก ริมถนนครับปลูกข้างรั้ว ปลูกเป็นแนวรั้วแบบนี้ครับปลูก หนึ่งร้อยยี่สิบเซนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซน หรือหนึ่งเมตรครึ่งนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็ ดีครับท่านผู้ชม หรือถ้าท่านผู้ชมกลัวมากๆครับ สองเมตรครับท่านผู้ชม นี่ต้นใหญ่เลยน้องปุนปุนแล้วมานี่แล้ว น้องปุนปุนให้น้องปุนปุนมาโอบกอดดูครับท่านผู้ชมว่า มันต้นเล็กหรือเปล่านะครับ ปุนปุนไปลองโอบกอดดูลูก โอบกอดนะครับหันหันหน้ามาลูกนะเออนั่นแหละเดี๋ยวตาจะ ดูครับท่านผู้ชม ตัวน้องปุนปุน เป็นเด็กที่ตัวโตนะครับต้นสักก็โตแล้วนะครับออกมาลูกมดแดงแล้วมดแดงมดแดง ครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ให้ท่านผู้ชมนะครับว่าในการปลูก ต้นสักริมรั้ว ปลูกระยะห่างเท่าไหร่ดีแล้วก็ท่านจะได้เอาไปพิจารณาดูว่า ควรปลูกระยะเท่าไหร่ดี แล้วไม่เปลืองพื้นที่ด้วยครับ ถ้าปลูกไปแล้วมันอาจอาจจะมีอัตราการตายด้วยครับท่านผู้ชม ปลูกถี่ไว้ก่อนครับ แล้วผมจะพาไปชมต้นนี้ปนๆมาต้นนี้ลูกมา มามาดูสามต้นนี้ครับ ที่มีระยะห่างหนึ่งแค่หนึ่งจุดห้าเมตรหนึ่งจุดสามสามสิบเซนต้นนู้นลูกไปกอดดู ปลูกพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม นั่นแหละ ปูนอยู่อยู่ฝั่งนู้นลูก เออ นั่นแหละ แล้วหันมา นี่ครับท่านผู้ชม อบแทบจะไม่หุ้มแล้วครับ นี่คือวิธีที่เราจะปลูกต้นสักริมรั้วครับท่านผู้ชมก็ฝากไว้นะครับ เป็นเกร็ดความรู้ให้กับท่านผู้ชมในการที่จะปลูกต้นไม้ริมรั้ว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องห่างจากถนนมากนะครับ ปลูกริมนี้เลยครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ ปลูกริมรั้วได้เลยครับ ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เสนอความคิดนะครับ คอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับการปลูกต้นไม้ของท่านผู้ชมเองนะครับ อยากจะรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ นายรักต้นไม้จะหาคำตอบมาให้นะครับ ยินดีมากๆ อยากจะให้เมืองไทยเราเป็นสีเขียวกันเยอะๆเนาะครับก็ไปแล้วนะครับ เจอกัน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ น้องปนปนและนายรักต้นไม้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ